สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมก็ช่างโต้งคนมักสีนะครับผมวันนี้นะครับลูกค้ากับสั่งเครื่องสีข้าวนะครับรุ่น เค เอ็น ยี่สิบพัท Super Stainless Double Pro Twenty Four Function นะครับผมนะครับสั่งตรงกับมาส่งให้กับลูกค้านะครับผม อ่าสาธิตติดตั้งฮอดบ้านฮอดซองครับผมแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ สาธิตจริงรีวิวจริงตรงปกไม่จกตานะครับ อ่ากามาสีสาธิตให้กับลูกค้านะครับผม ตัวนี้นะครับกาสีข้าวเปลือกเป็นข้าวสารออกมาในรอบเดียวนะครับผมอ่าปรับขัดขาวได้ยี่สิบระดับนะครับผมปรับอยู่ที่ระดับเจ็ดนะครับ อ่าเข่าที่หนึ่งนะครับผม เข่าที่สองเข่าปลายนะครับผมตัวนี้เป็นเศษฟางเศษสิ่งเจือปนที่ถูกร่อนออกมานะครับ ลงมานะครับผมแล้วก็ไซโลป้องกันลำตีกลับนะครับผม อ่าบอพุ่นพุ่งกระจายนะครับผมป้องกันล่ำเข้าไปติดอยู่ในห้องเครื่องนะครับผม นะครับ อ่าแยกคุณหมอดแมงค่ายเข่านะครับผม เม็ดหญ้าน้อยนะครับออกมาอีกนะครับร่อนสองสั้น หัวบดสแตนเลสนะครับผม หัวสีสแตนเลสรางร่อนสแตนเลสจอดิจิตอลวัดไฟนะครับนี่เป็นจอดิจิตอลนะครับเสียบปลั๊กแล้วก็กระแสไฟสองร้อยสิบห้าโวลต์นะครับกินไฟอยู่ที่สิบสองแอมป์นะครับผมเวลาทำงานนะครับ สวิตช์ control ซ้ายขวานะครับผม นะครับ ฝากไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะได้อะไรหรืออยากจะได้เครื่องสีข้าวนะครับอยากจะปรึกษาเรื่องอาการเครื่องสีข้าวนะครับสอบถามเขามาได้นะครับช่างโต้งนะครับยินดีให้คำแนะนำปรึกษาและบริการครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ